เสาร์ที่ยี่สิบหกกันยา หกสาม ถนน จากอำเภอบ้านธิไปอำเภอสันกำแพงตรง ประมาณ ก่อนจะถึงโค้งบ้านอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็จะมี จุดแวะพักดื่มกาแฟแล้วก็ มี กิจกรรมให้นะชื่อเกาะพญาพรหม เกาะพญาพรหมนี้ก็จะมี ให้หยอดเหรียญ ช้างร้องและพ่นน้ำอันกลางในสิบบาท พญานาคพ่นน้ำขวามือสุดสิบบาท อาหารปลาสิบบาท เปิดแล้วก็หยอดเหรียญ นะ บรรยากาศวิวสวยงาม พญานาค เกาะพญาพรหม น้ำที่มาจากภูเขา มีรถมาแวะพัก พาครอบครัวมาพักผ่อนแล้วก็มากินกาแฟกันเยอะนะ อันนี้ ไปถึงที่แยกสันกำแพงถนนสายหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด จากอำเภอบ้านธิมาประมาณสิบแปดกิโล โดยประมาณห่างจากตัวจังหวัดลำพูนประมาณสี่สิบโล ก็ร่มรื่นดีฮะ ถนนสองข้างส่วนมากจะเป็นไม้สัก แล้วก็มีขี้เหล็ก